เถ้าแก่น้อยกับยุทธวิธีพิชิตสงครามธุรกิจตอน ล้มแผนข้าศึก ขัดขวางอุบายของข้าศึกด้วยกลยุทธ์ข้าศึกย่อมสยบต่อท่าน กฎมีอยู่ว่า กำหนดยุทธวิธีก่อนออกรบ ซุนวูกล่าวว่า ยุทธวิธีที่ชาญฉลาดจะช่วยให้ท่านพิชิตศัตรูได้โดยปราศจากอาวุธ เมื่อข้าศึกเริ่มโจมตี จงตั้งเป้าล้มแผนของฝ่ายตรงข้ามเสีย ชิงสยบกลยุทธ์ของข้าศึกก่อนที่ข้าศึกจะเริ่มลงมือ ในยุคชุนซิวอ๋องผิงแห่งแคว้นจินเรียกฟันเจ้ามาเข้าเฝ้า ข้าจะส่งท่านไปดูลาดเลาที่แคว้นฉีดูสิว่าเราจะตอบโต้พวกมันได้อย่างไรบ้าง ฟันเจ้าได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากอ๋องจิงเมื่อไปถึงแคว้นฉี ฟันเจ้าฉวยโอกาสทูลขอสิ่งไร้เหตุผล
<laughs> อาทังกระหม่อมอยากได้จอกของฝ่าบาทจะทรงรังเกียจไหมพะยะค่ะ
อืม ได้สิ
วิเศษมาก
เอียนอิงแย่งจอกของอ๋องจิ้งกลับคืนแล้วเปลี่ยนจอกอีกใบให้ฟันเจ้า เอานี่จอกนี้แหละจึงจะเหมาะกับท่าน ฟันเจ้าทำท่าไม่พอใจที่ถูกเปลี่ยนจอกต่อหน้าต่อตา ดังนั้นฟันเจ้าจึงหันไปเล่นงานผู้ที่เล่นดนตรี
เจ้าเล่นเพลงของฉังโจหลายมาข้าอยากจะหลายลำซะเหลือเกิน
เฮ้อข้าเล่นไม่เป็นหรอกท่านเมื่อฟันเจ้าได้รับการปฏิเสธอย่างนั้นฟันเจ้าจึงฮึดฮัดจากไป อ๋องจินแห่งแคว้นฉีทรงวิตกจึงกล่าวขอคำปรึกษาจากเสนาอำมาตย์
จินเป็นแคว้นใหญ่ เมื่อพวกเขาส่งฟันเจ้ามา เราควรระวัง แต่ท่านกลับตั้งท่าเป็นอริกับเขา เราจะทำอย่างไร หากจินส่งกองทัพมาโจมตีเรา
ฟันเจ้าไม่ใช่คนเขาพะยะค่ะ เขามาที่นี่ก็เพื่อที่จะสืบความสัมพันธ์ของท่านกับข้าราชบริพาร และถือโอกาสลบหลู่เราด้วย ดังนั้นกระหม่อมจึงไม่ติดกับของเขา
แล้วเหตุใดเจ้าจึงไม่บรรเลงเพลงเฉินโจวล่ะ เจ้านักดนตรี
คือว่าเพลงของเฉินโจมีไว้เพื่อเล่นถวายเชื้อพระวงศ์แต่ฟันเจ้าเป็นข้านางชั้นเลวกระหม่อมจะเห็นดีเห็นงามได้ด้วยอย่างไรล่ะพระเจ้าค่ะ
เออ เจ้านี่พูดถูก
ฟันเจ้ากลับไปทูลอ๋องผิงว่า
ยังไม่ถึงเวลาโจมตีแคว้นฉีพะยาค่ะเมื่อกระหม่อมลบหลู่อ๋องจริงเอียงอิงก็รีบขัดขวางทันทีเมื่อกระหม่อมทำลายประเพณีเขาก็รู้ทางอีกขณะนี้แคว้นฉีมีการปกครองที่ดีพร้อมด้วยขุนนางผู้กล้าและช้างฉลาดมากมายพะยาค่ะ
ขงจื้อกล่าวไว้ว่าเอียนอิงสกัดกั้นศัตรูจากแดนไกลได้ด้วยจอกสุราเพียงหนึ่งใบ นับเป็นยุทธวิธีที่ชาญฉลาดมาก กลยุทธ์ที่ดีที่สุดคือล้มอุบายของข้าศึกในเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้แผนล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น แล้วอย่าลืมติดตามฟังน้องพาฝันกับเท่าแก่น้อยพารวยกันอีกนะครับ